ลูกค้าถามมานะครับว่าเพิ่งออกรถป้ายแดงมาควรจะพ่นกันสนิมเลยไหมแล้วถ้าจะพ่นพ่นแบบไหนดีเดี๋ยววันนี้พามาชมกัน พี่แกน พี่แกน คันนี้พ่นแบบไหน คันนี้พ่นใสใช่ปะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าพ่นใสเป็นไง ตามพวกบาร์โค้ดตามพวกปลั๊กพวกเนี้ยแล้วก็จะปิดนะครับป้องกันให้ก่อนนะครับตอนนี้อยู่ในกระบวนที่เป่าแห้งหลังจากที่ล้างมาแล้วนะครับพวกนี้ก็จะทำการปิดบัง ให้ก่อนไม่ให้น้ำยามันเข้าไปเนาะอันนี้พ่นแบบใสนะเดี๋ยวมาดูกันว่างานจะออกมาหน้าตาประมาณไหน บางทีลูกค้าบางรายจะชอบเข้าใจว่านะครับเราพ่นกันสนิมแล้วเราล้างไม่เกลี้ยงแต่จริงๆอันนี้ไม่ใช่นะนี่คือขี้เชื่อมนะเวลาโรงงานเขาประกอบมาชัสซีกับตัวรองกระบะตัวเนี้ยเขาจะมีการเชื่อมหรือว่า บางทีขี้เชื่อมมันเป็นสะเก็ดเป็นเม็ดอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่เม็ดทรายนะคือเราล้างเนี่ยสะอาดแล้วนึกออกไหมแต่ว่าขี้เชื่อมเนี่ยมันยังอยู่แบบเนี้ย อันนี้ก็ขี้เชื่อมนะครับเนี่ยตามจุดที่มันมีรอยเชื่อมมีหมดเลยนะครับ โรงงานเขาทำมามันก็จะมีสะเก็ดพวกนี้อยู่ไม่ใช่เม็ดทรายนะครับอันนี้ลูกค้าจะได้รับทราบและเข้าใจกันนะครับ ซึ่งคันนี้มันจะเป็นงานพ่นใสนะครับน้องเขาจะใช้น้ำยาหลายตัวนะครับในการคลีนในการเตรียมผิวเพื่อให้มันแบบ ได้ผิวที่สวยสะอาดแล้วก็ใสจริงๆนะครับก็ใช้เวลาในการเตรียมผิวค่อนข้างเยอะ ก็ดูแลความสะอาดให้ทุกสัดส่วนนะครับแต่พวก color mark ที่เขาแต้มเช็ค คิว ซี จากโรงงานพวกบาร์โค้ดอะไรพวกนี้เราจะเก็บให้เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับนะครับสำหรับรถใหม่ๆก็ตัวนี้ก็นิยมมากๆ ลองสังเกตดูนะครับว่าตามหัวน็อตชิ้นใหญ่ๆนะครับหรือตามพวกสติกเกอร์ที่มันเป็นสติกเกอร์บาร์โค้ดผู้ผลิตต่างๆนะเราก็พยายามที่จะหุ้มให้นะครับเพื่อรักษาความเดิมให้ได้มากที่สุดนะครับเวลาที่ลูกค้าเอาไปใช้ก็จะได้เรื่องของความเป็นสีมาตรฐานจากโรงงานนะโดยเฉพาะรถใหม่ๆป้ายแดงเนี่ยอันนี้จำเป็นมากๆเลยนะครับในการที่ให้มันคงไว้ซึ่งความเป็นมาตรฐาน คันนี้ก็เป็นป้ายแดงอีกคันหนึ่งนะครับที่วันนี้เอาเข้ามาพ่นนะครับเดี๋ยวลองถามน้องเขาดูว่าคันนี้มันพ่นแบบไหนอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน คันนี้กำลังล้างช่วงล่างอยู่นะครับเป็นมิตซูบิชินะครับ กระบะสายลุย หัวเดียวโฟวินแต่งเต็ม สวัสดีครับคันนี้เขาพ่นแบบไหนอะครับ
พ่นเดิมโรงงานครับ
อ่าพ่นเดิมโรงงานก็คือแบบใสใช่ไหม อ๋อคันนี้ก็ใสอ่ะโอ้ นึกว่าพ่นดำใช่ เมื่อกี้เขาล้างจากด้านใต้แล้วตอนนี้ก็มาล้างด้านบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนเฟืองท้ายนะครับ หรือด้านบนแท็กซี่อะไรเงี้ยเขาก็จะล้วงมาฉีดจากด้านข้างด้วยนะ เพราะบางทีล้างจากใต้ท้องเนี่ย มันฉีดบางมุมไม่ได้ แล้วก็ต้องเอาลงมาต่ำแล้วก็มาฉีดมุมด้านบนอีกทีหนึ่งกวาดพวกทรายพวกอะไรพวกนี้ออกไปให้หมด เพราะเวลารถใช้งานบางทีมันมีเศษทรายค้างอยู่ตามชิ้นส่วนของช่วงล่างค่อนข้างเยอะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมงานกันนะครับ อย่างคันนี้คันแรกก่อนเลย Revo นะครับ คันนี้ก็คือเริ่มที่จะพ่นเก็บความเรียบร้อยตามชิ้นส่วนที่เป็นสีดำให้ก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะพ่นท็อปใสเข้าไปอีกรอบนึงนะครับ ถามว่าทำไมต้องเก็บความเรียบร้อยที่เป็นชิ้นดำรู้ไหมฮะ เพราะว่าโดยปกติอะครับไอชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นดำไม่ว่าจะเป็นพวกแชสซีนะครับ หรือคานใต้ตัวรถเนี่ย มันจะมีรอยเชื่อม แล้วไอ้รอยเชื่อมพวกเนี้ยจากโรงงานมันมันจะเป็นลวดเชื่อมทองแดงนะครับ ซึ่งแรกๆมันก็ยังดูเป็นเลือดลวดเชื่อมทองแดงอยู่ แต่ว่าพอนานๆไปนะครับไอ้ตรงที่มันเป็นรอยเชื่อมเนี่ยมันจะเริ่มกลายสภาพมาเป็นสนิมนะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นเหล็กแบบชิ้นเดียวนะครับ มันจะเป็นรอยต่อระหว่างเหล็กนะครับที่มันถูกเชื่อมเข้าหากัน ฉะนั้นไอ้ตรงรอยต่อตรงนี้แหละที่มันจะทำให้เกิดสนิมได้ง่ายกว่าเพื่อนเลยนะครับ ฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยเราจะเก็บความเรียบร้อยชิ้นดำก็คือตามชิ้นที่เป็นสีดำนะครับที่มันดูดำไม่สนิทหรือตามรอยเชื่อมเนี่ยที่ผมพูดไปนะเห็นไหมครับว่าพี่นิวเขากำลังไล่ตามรอยเชื่อมตามชิ้นที่มันเป็นชิ้นดำเพื่อให้มันดูดำสนิทก่อนนะครับ เห็นไหมตัวรอยเชื่อมพวกเนี้ยอ่ะถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวผมชี้ให้ดูชัดๆนี่ครับที่ผมพูดว่ารอยเชื่อมคือตำแหน่งตรงนี้ที่ผมชี้ให้ดูนี่แหละเห็นไหมฮะตอนแรกมันเป็นลวดเชื่อมทองแดงมันก็จะออกสีน้ำตาลแดงๆนะครับแต่นานๆไปมันจะเริ่มขึ้นสนิมจากรอยเชื่อมเหล่านี้แหละนะครับฉะนั้นพี่นิวก็ไล่ย้ำรอยเชื่อมให้ก่อนนะครับเช่นกันพี่เกณฑ์ตัวเฟืองท้ายเนี่ยมันก็มีรอยเชื่อมเหมือนกันรอบเฟืองท้ายกับตัวเพลาหลังอะเนาะก็ไล่ย้ำให้ก่อนนะครับอ่ะอันนี้ให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับ มิว เอ็กซ์ เพิ่งมานะครับวันนี้มีป้ายแดงทั้งหมดสามคันก็มี Revo นะครับมี Triton แล้วก็มี มิว เอ็กซ์ นะครับฉะนั้นก็จะให้ดูงานควบคู่ทั้งสามคันเลยสามคันนี้พ่นใสหมดเลยนะสามคันนะครับสังเกตนะครับว่าเราจะเก็บรายละเอียดของชิ้นดำให้มันดูเรียบร้อยที่สุดก่อนนะครับ โดยการที่เราก็ปกป้องพวกหัวน็อตชิ้นใหญ่ๆนะครับ พวกบาร์โค้ดนะครับที่มันแปะชิ้นส่วนมาจากโรงงานเราก็ทำการบล็อกให้ก่อนนะครับ สังเกตเนาะอย่างคันนี้เป็นคันไตรตันที่ตอนแรกเราเห็นน้องนวดอะล้างช่วงล่างใช่ไหมอันนี้เข้าลายแห้งมา ก็ทำการเป่าแห้ง แล้วน้องฟอร์ดก็กำลังบล็อกพวกหัวน็อตให้อยู่เห็นไหมน่ะอันนั้นก็คือติดเทปบล็อกหัวน็อตบล็อกพวกบาร์โค้ดให้อยู่นะครับ ก่อนที่จะทำการพ่นเก็บความเรียบร้อยชิ้นดำแล้วถึงจะพ่นใสทับอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยกระบวนการน่ะก็ใช้เวลาพอสมควรนะกว่าจะจบหนึ่งคันได้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหกชั่วโมง แต่ที่ร้านเรามีพนักงานทั้งหมดสิบกว่าคนครับ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจนะครับ ถ้าท่านนัดหมายมาล่วงหน้า เราก็ดูแลทุกคันให้เป็นอย่างดีอ่าอันนี้คือคันแรกนะครับ คือ รีโวพ่นเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้อ่ะลองสังเกตดูนะครับ ชิ้นดำก็จะดูดำสนิทนะครับไอ้พวกรอยเชื่อมก็จะดูไม่มีสนิมไม่มีแบบว่าสีน้ำตาลแดงๆโผล่ออกมา เพราะเราเก็บความเรียบร้อยให้หมด ในขณะที่หัวน็อตต่างๆที่เป็นสีเงินเห็นไหมครับ หัวน็อตก็ยังคงเป็นสีเงิน พวกโลโก้ที่เป็นสติกเกอร์ติดชิ้นส่วนต่างๆนะครับ คาดเหลืองนะครับ แต้มสีชมพู สีแดงอะไรพวกนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนี่แล้วก็ดุมล้อนี่พ่นกันสนิมให้แบบเงาวิบอย่างนี้เลยนะครับ สวยงามด้วยแล้วก็ป้องกันสนิมให้กับช่วงล่างรถเราด้วยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ชอบใจในผลงานที่ลักษณะแบบนี้คลีนคลีนได้มาตรฐานสีเดิมของช่วงล่างจากโรงงานทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพวกเข็มขัดรัดตัวน็อตยึดนะครับ ตัวลูกหมากไม้ตีกลองนะครับ ตัวโชคอัพตัวสติกเกอร์ ตัว plate ต่างๆ ใต้ช่วงล่างทุกอย่างเห็นไหมสีเดิมเป๊ะๆ มาตรฐานจากโรงงานเป๊ะๆนะครับ ลูกค้าใครชอบสไตล์แบบได้ความเดิมความมาตรฐานโรงงานแบบนี้ ทักมาได้เลยครับ ที่ร้านจะดูแลให้เป็นอย่างดีเหมือนที่ท่านได้เห็นตัวอย่างในคลิปนี้แหละนะครับ แต่ว่าผมอาจจะถ่ายผลงานตอนจบให้ดูแค่คันเดียวนะครับ เพราะว่าคันอื่นๆน้องเขาก็ทำงานกันตามคิวนะครับ ผมก็ไม่อยากเข้าไปแทรกไปวุ่นวายกับน้องเขาเยอะนะครับ ก็ลองให้ดูนะครับว่าตอนนี้รถใหม่ที่ออกป้ายแดงมาเขาจะชอบแบบนี้กันมากๆเลยนะครับ เห็นไหมโลโก้บาร์โค้ดตัวเฟืองท้ายทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ พวกพวกปลั๊กสายไฟอันเนี้ยเราก็บล็อกให้ดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับแชสซีก็จะมีความแวววาวมากขึ้น มีความสวยงาม แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับเนี่ยท่อไอส่งท่อไอเสียพื้นทุกอย่างได้ความเป็นมาตรฐานจากโรงงานทั้งหมดเลย เอาเป็นว่าใครสนใจให้เราได้ดูแลนะครับพ่นกันสนิมแบบเดิมโรงงานก็ทักมาแล้วกันนะครับ อันนี้ให้ดูช่วงล่างสามคัน วันนี้ใสหมดเลยทุกคันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ